สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างภูมิต้านทานโรคทำให้ลูกน้อยแข็งแรง ซึ่งเหมาะกับชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal กันนะครับ วิธีง่ายๆ นั่นก็คือกินนมแม่ และอยากจะบอกว่าที่ผมแข็งแรง ฉลาดและน่ารักแบบนี้ก็เพราะกินนมแม่นี่แหละครับ นมแม่มีประโยชน์อย่างไร มาฟังกันนะครับ นมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อย เพราะมีอาหารมากกว่า สองร้อย ชนิด จะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค ทำให้ลูกแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยบ่อย น้ำนมแม่จึงเปรียบเสมือนวัคซีนหยดแรกสำหรับลูก ซึ่งภูมิคุ้มกันนี้ไม่มีในนมผง และลูกไม่สามารถสร้างเองได้ นอกจากนี้นมแม่ยังช่วยสร้างเซลล์สมอง เส้นใยประสาท ไอ คิว ดี อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี แม่สามารถให้ลูกดูดนมจากเต้า หรือบีบเก็บน้ำนมได้ตามปกติ แล้วจะกินนานแค่ไหนล่ะ ก็ควรจะกินนมแม่อย่างเดียว ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก เดือน หลังจากนั้นกินนมแม่ร่วมกับอาหารตามวัยจนถึง สอง ปี หรือนานกว่านั้นไงครับ มาดูข้อปฏิบัติในการให้นม หรือการบีบเก็บน้ำนมของแม่กันนะครับ หนึ่ง เช็ดทำความสะอาดเต้านมและหัวนมด้วยน้ำอุ่น หากแม่มีอาการไอจาม รดบริเวณหน้าอกให้ทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ สอง ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ นานอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที สาม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการให้นม หรือการบีบเก็บน้ำนม สี่ หลังการใช้เครื่องปั๊มนม ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ จากนั้นนึ่งหรือต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรค คุณแม่รู้ไหมครับว่า ระหว่างที่คุณแม่ให้นมลูก ตามองตา มือโอบกอด เป็นการสร้างความรักความผูกพันอย่างอบอุ่น ก่อเกิดสายใยรักแห่งครอบครัว สุขใดไหนจะเท่าอ้อมอกแม่ ว้าว นมแม่ ดีที่หนึ่งเลย